สวัสดีนะคะ วันนี้เราขออนุญาตย้อนคลิปนะคะ เพราะว่าคลิปที่สอง ตัดต่อผิดพลาดนะคะ วันนี้ก็จะมาอธิบายเรื่องการต่อดอกให้ฟังนะคะ นี่คือวิธีการต่อดอกนะคะ เราก็ไปดูกันเลยนะคะ ก็จับเขาวางแบบนี้เลย สมมติอันนี้มีแค่อันเดียวนะคะ ทีนี้อันนี้เป็นอันที่สอง เราก็อย่างนี้นะคะ แล้วมาเริ่มต่อกันเลย ก็จะเริ่มด้วยทำโซ่หนึ่งนะคะ เริ่มเลยโซ่หนึ่ง แล้วจับน้องขึ้นมานะคะ เอาด้านหลังชนด้านหลังนะคะ เราดูตรงมุมนี้นะคะ เรามาเข้ามุมนี้นะ ลอดน้อง ลอด อ่า สอดเข็มเขาเข้าไปแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เกี่ยวเขาขึ้นมา และโซ่หนึ่งกลับมาด้านนี้นะคะ เราก็ลงด้านบนนะคะ แบบนี้ นะคะ และโซ่หนึ่ง แล้วด้านนี้นะคะ เราจะสอดเข็มเขาจากด้านล่างนะคะ ทุกหลักนะคะ และโซ่หนึ่ง แล้วก็ นี้นะคะ แบบนี้นะ พอสอดเข็มแล้วเราก็ทำโซ่หนึ่ง ส่วนอันนี้เราจะลงด้านบนนะคะ แบบนี้ และโซ่หนึ่ง ด้านล่างก็ทำเขาไปแบบนี้เอง อันนี้คือวิธีวิธีการ ต่อดอกนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบ พื้นพื้นเบสิกนะคะ นี่ แล้วก็โซ่หนึ่ง ทำเขาสลับกันไปสลับกันมาแบบนี้นะคะ ด้านหนึ่งนะคะ สอดไหมด้านด้านล่างนะคะ อ่า สอดเข็มด้านล่าง แล้วก็เกี่ยวไหมก็ขึ้นมา แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คือด้านบนนะคะ ทำสลับกันไปแบบนี้ พอเราได้แล้วเราก็จะได้ลักษณะนี้ เห็นไหมคะ นี่ ก็ทำให้สลับกันไปสลับกันมาเลยนะคะ ช่วงชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องเส้นไหมใจรักด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าอยากให้ ถักหรือแกะแบบ ดอกไหนนะคะ request กันเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วเมย์จะถ้าเมย์ทำได้นะคะ เมย์จะพยายามแกะดอกให้นะ สามารถติดต่อได้นะคะ ถ้าส่งรูปไม่ได้ก็เราจะมีทั้ง ไลน์ แล้วก็ Facebook นะคะ ไว้นะคะ Facebook ก็เป็นเส้นไหมใจรักเหมือนกันเพจ Facebook ของเรานะคะ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือ กลุ่มนะคะสอ กลุ่มมือใหม่หัดถัก by มิกกี้นั่นเองนะคะ เราก็จะมีช่องทางติดต่อเราเยอะเลยนี่ พูดจบก็จบพอดีเลยนะคะ อันนี้คือช่วงสุดท้ายนะคะ เราก็มาจบเขา แบบนี้และถอดออก เรียบร้อยแล้ว นี่นะคะ มีวิธีถัก ประกอบนะคะ ให้เป็นรูปเป็นร่างกันนะสำหรับดอกนี้
ด้านล่างเราจะใช้สีนี้นะคะลูกค้า request มาสีนี้
นะคะ ก็เป็นไหมจีนเหมือนกันนะคะ อันนี้ ก็จะเส้นใหญ่ๆอยู่ เข็มก็เหมือนเดิมเลยนะคะ เราจะใช้เข็มนี่แบบนี้ ก็คือจะใช้เข็มชนิดเดียวกับที่ทำตรงนี้นะคะ เราจะเริ่มจากตรงไหนก็ได้นะคะ เพราะเราเก็บเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เรามาดูกันนะ เราเอ่อความกว้างความยาวก็แล้วแต่นะคะว่าเราจะเท่าไหร่นะคะ อันนี้เมย์จะเริ่มจากตรงนี้เลยนะคะ เป็นช่วงนี้นะคะ แล้วก็ร้อยตอไหมแบบนี้นะ แล้วก็พันพันปลายไหมเขานะคะ ปล่อยปลายไหมเขาไว้ประมาณสักสิบเซนนะคะ แล้วก็พัน ทำโซ่อย่างนี้นะคะ นี่นะคะ เราก็ทำอีกรอบหนึ่ง นะคะทำโซ่อีกรอบหนึ่ง จากนั้นนะคะ เราก็มาลง ดึงขึ้น ก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ เราจะทำลายเดิม นะคะเราจะเว้นนะคะ นี่ ในการขยายเราก็คือจะทำหนึ่งเว้นหนึ่งนะคะ ก็คือจะทำ เป็น V นะคะ อย่างนี้นะคะหนึ่งอัน แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะทำธรรมดานะคะ ทำอีกอย่างนี้นะคะ เราก็จะถักไปแบบนี้รอบๆเลยนะคะ นี่นะคะ ก็ทำสลับกันไปแบบนี้นะคะ ทำเป็น วี หนึ่ง แล้วก็ เอ็กซ์ หนึ่ง ไปอย่างนี้นะคะ รอบๆ แบบนี้นะคะ แถวที่หนึ่งนะคะ ลักษณะการทำก็เหมือนอันนี้เลยนะคะ เหมือนด้านด้านบนเลย แบบนี้นะคะ ก็ วี หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง ไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ให้รอบเลยนะ เขาก็จะขยายไม่ไม่น่ามาจะค่อยๆขยายออกไปเรื่อยๆนะคะ นี่ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอตรงช่วงตรงนี้กันนะคะ แล้วเจอกันค่ะ มาถึง ช่วงสุดท้ายของแถวแรกนะคะ เราก็มาลอดห่วงกระหลักแรกเลย อย่างนี้นะคะ แล้วก็ผ่านออกไปเลย ก็จะเป็นลักษณะนี้นะ ต่อจากนั้นนะคะ เราก็ขึ้นที่โซ่นะคะ แถวที่สอง ตรงนี้นะคะ เราก็ลงนะคะ ถ้าทำเหมือนที่เราทำครั้งแรก ก็จะเป็นลักษณะนี้ อันนี้แถวที่สองนี้เราจะเป็น x สองรอบนะคะ แล้วก็รอบที่สามเราก็จะทำเป็น v นะคะ นี่นะคะ ก็ทำสลับกันไปแบบนี้ แบบนี้เลยนะคะ ก็เป็นหนึ่ง สอง และพอหลักที่สามเราก็ทำเป็น v นะคะ นี่นะคะ อันนี้หลักที่สามเราก็จะทำเป็น V เราจะทำวนไปแบบนี้นะคะ ทั้งทั้งทั้งรอบเลยทั้งแถวเลย ปลายหมวกนี้เราจะค่อยๆบานออกสวยๆนะคะ ถ้า เราต้องการให้เขาบานมากๆนะคะ ก็จะทำหนึ่งเป็นหนึ่งก็ได้นะคะ แต่อันเนี้ยเขาจะค่อยๆบานออกนะคะ แล้วไปย้วยตรงปลายหมวกนะคะ อันนี้สำหรับ ขอสำหรับท่านที่ ยังถักหมวกไม่ค่อยเก่งนะคะ ก็ ค่อยๆทำนะคะ นี่ นี่นะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามนะคะ ถ้าใครอยากดู อี พี หนึ่ง อี พี สอง ก็กดเข้ามาในช่องได้เลยนะคะ แล้วเราก็ เมย์จะใส่ไว้นะคะ เป็น อี พี หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ เราก็ทำสลับกันไปแบบนี้นะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวครบรอบแล้วเขาจะค่อยๆบานออกนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีหนึ่ง ก็คือช่วงตรงนี้เลยนะคะ แล้วเราเจอกันค่ะ เจอกันนะคะ มาถึงท้ายแถวเราก็แค่ ทำ อันนี้นะคะ อันนี้คือท้ายแถวนะ เราก็ลอดห่วง กับหลักแรกนะคะ ผ่านไปเลย แล้วก็ขึ้นแถวใหม่ อย่างนี้นะคะ ทีนี้พอแถวต่อๆไปนะคะ เราก็จะเพิ่มนะคะ เพิ่มนะ อันนี้หนึ่ง สอง แบบนี้นะคะ สาม สี่ แล้ว หลักที่สี่นะคะ เราก็ ทำเป็น V นะคะ พอหลักที่สี่แล้วเราทำเป็น V เลย นี่นะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ พอหลักที่สี่เราก็ทำ V นะคะ แบบนี้ เราก็จะได้ขยาย ปีกหมวกนี้จะขยายออกไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีคือตรงนี้นะคะ ถึงตรงนี้แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะ นะคะ เราก็มาชนรอบแล้วนะคะ ในแถวที่ แถวที่สองนะ แถวที่สามนะคะ เราก็ถอดออกมาแล้วก็ขึ้นโซ่สองแบบนี้นะคะ ดูนะคะ ตรงนี้เราจะเห็นแล้วนะคะ ว่าเขาจะย้วย เราต้องการเขาย้วยมากย้วยน้อยเนี่ยนะคะ ดูนะ ทีนี้ตรงนี้เมย์โอเคแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าใครยังไม่โอเคนะคะ เนี่ย ดูความดูเองนะคะว่า เอ่อของเราชอบย้วยมากย้วยน้อยหรือยังไงนะคะ ของเมย์ตอนนี้คือโอเคแล้ว เมย์ก็เลยจะไม่ทำให้เขาย้วยมากกว่านี้นะคะ เมย์ก็จะเริ่มด้วยนะคะ หนึ่ง อันนี้ สอง นะคะ สาม สี่ ห้า หก ตรงนี้นะคะเมย์จะเริ่มด้วย หกหลักนะคะในแถวถัดแถวนี้นะ แล้วเมย์ก็จะเป็น V นะคะในหลักที่เจ็ดนะคะก็จะทำสลับไปแบบนี้นะคะเพราะว่าความย้วยของเมย์คือโอเคแล้วจะเพิ่มให้เขาย้วยมากขึ้นเล็กน้อยเท่านั้นนะคะหนึ่ง สอง สามแต่ถ้าใครต้องการที่ย้วยมากกว่านี้นะคะก็ลดลงมานะคะลดลงมา ห้า หก พอหลักที่เจ็ดเมย์ก็จะเป็นทำเป็น V นะคะ ก็คือการถัก ขยายเขาออกมานั่นเองนะแบบนี้นะคะ ก็จะย้วยแค่เล็กน้อยแบบนี้นะ ก็เมย์ก็จะทำอย่างนี้ตลอดทั้งแนวนะคะเดี๋ยวอีกทีก็คือตรงนี้ แล้วถ้าเกิดใครต้องการยาวกว่านี้นะคะเมย์จะใช้หลักนี้จนกว่าจะถึงปลายหมวกนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะ พอถึงปลายหมวกแล้วเราเรามาเจอกันอีกทีนึงนะคะแถวต่อไปเมย์ก็ใช้ ลงไปอย่างนี้หกครั้งนะคะแล้วก็ทำเป็น V ก็คือจะสลับกันไปแบบนี้จนกว่าจะถึงปลายหมวกซึ่ง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าของเมย์จะใช้ปลายหมวกยาวเท่าไหร่ แล้วมาเจอกันช่วงปลายหมวกเลยนะคะตรงนี้ก็ขออนุญาตข้ามไปเลยนะแล้วเจอกันค่ะ นี่นะคะเราก็มา ถึง ปีกที่ค่อนข้างจะพอใจแล้วนะคะ ของเมย์จะใช้อยู่ที่จาก นี้นะคะ แปดเซนนะคะก็จะใช้อยู่ที่แปดเซนก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองนะคะ นี่นะลักษณะเขาก็เป็นลักษณะนี้ ก็คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เส้นไหมใจรักด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย